สวัสดีทุกคน ตอนนี้แม่โทมัสให้ดูบรรยากาศบ้านแม่โทมัสนะทุกคน มีลา มีม้าทางด้านหลัง มันก็ยังไม่สะอาดนะทุกคนนะ ป๋ากำลังถ่ายน้ำมันเครื่องให้แม่โทมัสเนี่ย บรรยากาศบ้านแม่โทมัส แม่หมาเขาก็จะนอน นอน แม่มีอายุแล้วทุกคนหมาแม่โทมัส ถ้าไปดูแกะ ดูแกะกันทุกคน เอามาดูแกะกันเห็นไหม กิ้งกังกิ้งกัง น้องลานู่น เห็นไหมคะบรรยากาศบ้านแม่โทมัส อันนี้จะเป็นทางมาเข้ามาเนี่ยทุกคน เนี่ยเขาก็จะเข้ามาเนี่ย เนี่ย เป็นลาเข้าไป เฮีย น้องลา อันนี้ บรรยากาศ อากาศกำลังดีมากเลยบ้านแม่โทมัส บรรยากาศ อากาศกำลังดีมากเลยบ้านแม่โทมัส ดูหมาทุกคน อายุเขาเยอะแล้วนะทุกคนนะ ตัวสูงนะทุกคนสูงสูงกว่าแม่โทมัสประมาณนี้ ครับ ป๋าก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง รถนะเดี๋ยวแม่โทมัสให้ดูแมว เนี่ยดอกไม้เขาก็กำลังบานนะทุกคน อันนี้คือดอกดอกทิวลิป ที่แม่โทมัสปลูก เดี๋ยวอันนี้ก็คือเดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่เนี่ย เนี่ย อันนั้นมันคืออันใหม่นะทุกคน ใช่ไหมดอกไม้ มันกำลังแตกทุกคน อันนี้ป๋าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถให้แม่โทมัส เราก็จะใช้ฟืนประมาณนี้ทุกคน เนี่ย ช่วงฤดู เนี่ย ดอกไม้ก็จะสวยงาม เห็นไหมดอกไม้ เนี่ยมันก็จะมี ฟืน คาเซ่ กาดวัตเฮีย นิก เชนเฮา สวยมากทุกคนแม่โทมัสให้ดูเนี่ยดอกไม้บ้านแม่โทมัส บรรยากาศบ้านแม่โทมัส ช่วง ช่วงนี้อากาศเขากำลังดีเนี่ย เนี่ยทุกคน ดูบ้านแม่โทมัส อากาศกำลังดี ว่าว่าว่าจ๊ะเอ๋ Sleep นอน แม่หมาเขาก็จะนอน นอน แม่มีอายุแล้วทุกคนหมาแม่โทมัส ถ้าไปดูแกะ ดูแกะกันทุกคน เอามาดูแกะกันเห็นไหม กิ้งกังกิ้งกัง <laughs> น้องลานู่น เห็นไหมคะบรรยากาศบ้านแม่โทมัส อันนี้จะเป็นทางมาเข้ามาเนี่ยทุกคน เนี่ยเขาก็จะเข้ามาเนี่ย เนี่ย เป็นลาเข้าไป บรรยากาศ ก็จะประมาณนี้ทุกคนบ้านแม่โทมัส วันนี้อากาศดีมากเลยแสงแดด นู่น เพื่อนบ้าน อันนี้เราก็จะทำเนี่ยทุกคน ดอกไม้นะทุกคนนะ เขาก็กำลังจะแตก แล้วก็ ทำความสะอาด ก็จะประมาณนี้ทุกคน ทางนั้นก็เพื่อนบ้านแม่โทมัส เนี่ยทุกคนแม่โทมัสอยู่อย่างนี้ทุกคนนะ ถึงเวลากลับไทยแม่โทมัสก็ไม่อยากจะกลับนะทุกคน เพราะเราต้องทำงานตรงนี้ทุกคน ปลูกดอกไม้จัดสวนของแม่โทมัส เนี่ย บรรยากาศ ดีดีทุกคนบ้านแม่โทมัส บ้านมันหลังใหญ่นะทุกคน เราก็จะถ่ายรูปไม่ติด โรงงานเหล็กมันก็จะเสียงดังนะ ไอเซน ไอเซนแกเป่า ดอกไม้นะทุกคนนะ เขาก็กำลังจะแตก
Det, det, det er din.
ด้านนี้ก็เป็นลาทุกคนแม่โทมัสให้ดู เฮีย น้องลา อันนี้